สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Potter Journey วันนี้นะครับช่อง Potter Journey นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมมหกรรมประกวดบอนสี สุพรรณ Caladium เฟสติวัล บอนสีสุพรรณบุรีครั้งที่หนึ่ง ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี ภายในงานนะครับจัดให้มีการประกวดบอนสีกว่า แปด รายการ อาทิเช่น บอนสีใบไทย บอนสีใบยาว บอนสีใบกลม บอนสีใบไผ่ บอนสีใบกาบ บอนสีด่างป้าย และบอนสีกอธรรมชาตินะครับ ชิงถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลมากมาย งานนี้นะครับมีผู้สนใจนำบอนสีเข้าประกวดเป็นจำนวนมากนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านนะครับ ก่อนที่จะรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Potter Journey เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในโอกาสต่อไปนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมบอนสีภายในงานกันได้เลยครับ
Do that one dance, baby. That that one dance.